ครับสวัสดีครับ ผมทับมาออนทัวร์ออนไลน์นะครับ คลิปนี้ก็พามาอยู่ที่บริเวณ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทุกครั้งที่ผมออกต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งมาที่จังหวัดไหนก็จะ มาเยี่ยมชม ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น จุดสำคัญของจังหวัดนะครับ พอดีวันที่ผมมานี่นะครับเขามี การเซ่นไหว้กันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คงจะถ่ายแค่ไกลๆนะครับ คงจะไม่ได้เข้าไปรบกวนนะครับ ผมเดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ข้างบนนี่สวยมากเลยนะครับ จะมีอาคาร ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดนะครับ ใครที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะแวะมาสักการะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเที่ยวในส่วนต่างๆของจังหวัดนะครับ หรือว่าเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ ส่วนในฝั่งนี้นะครับ ในส่วนในฝั่งนี้นะจะเป็นหอวัฒนธรรม ของตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปนะครับ ถ้ามีโอกาสสักพักเดี๋ยวคงจะเข้าไปชมนะครับ ภายในนะครับ ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นหอวัฒนธรรม เมืองเพชรบูรณ์นะครับ ก่อนนี้นะจะมีคน เข้ามาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกัน เป็นประจำตลอดนะครับ นี่นะ ครับก็โอเคนะคงจะประมาณนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ